สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี หกหก คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สองกับห้า หกกับเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองห้า สองหก สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าห้า ห้าหก ห้าเก้า เก้าสองห้า สองเก้าหก สองหกเก้า ก็ได้นะ หกห้าเก้า สองหกห้า เนาะ หรือจะห้าสองหกก็ได้เนาะ สองหกศูนย์ สองหกสี่ สองหกแปด ถ้าเลขคู่นะคะ ถ้าเลขคี่ก็ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสาม ห้าเก้าเจ็ด นะ ต่อไปสามัคคี วี สี่กับเจ็ด ห้ากับแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด ห้าแปดเจ็ด ห้าสี่เจ็ด แปดสี่เจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดหนึ่งนะคะ จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สี่แปดแปดสี่ เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เมื่อคืนของเราก็เข้า เก้าสอง อยู่เด้อ ลาว วี ไอ พี เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ ดูฟรีๆค่ะนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ